ฟ้าก็มีแต่ฟ้าไม่มีของดีน้องผมมา You want มีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ ยอมผู้คนนิทรา
ลิบ้าขอเสียงกันแล้ว
ถามว่า
ข้างบนดีหรือเปล่า
พี่ว่าข้างล่างดีกว่านะ
มีแค่ฟ้ากับดาวเคยเหงาบ้างไหม ฉันเอง ก็เคยเหงาไม่มีใคร แต่วันนี้มีที่รักอยู่เคียงหัวใจ ใคร
ช่วยกัน
ร้องได้กันมา
มา
อยู่บนนั้นมีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ ยามผู้คนนี้ทรา
ไหนไหนลิบ้าลิบ้ารุ่นใหม่ๆขอเสียงกันแล้ว
คนอยู่ข้างล่างยกได้นะ
หน้าตาดีขอเสียงกันแล้ว ดีมากหน้าหมาดีมาก มา ตอนนี้ร้องพร้อมกันนะคะ
อยู่บนนั้นมีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ ยอมผู้คนนิทรา อยู่บนนั้นมีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ ได้อยู่ตรงนี้
เพียงฉันและใจ ดาวใจดาวใจดาวใจดาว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 ดาว Yeah.
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
นักร้องคนต่อไปครับเป็นเพื่อนผมเอง
แหม
รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง
เอาเชิญเชิญ
นะ
รุ่นหนึ่งต้องคุยกันสักหน่อยนะคะก่อนร้องเพลงนี้
ผมว่า
ทำไมครับโอ๊ต
ฟังเพลงเพราะๆมาเยอะแล้วเราต้องฟังแบบไม่เพราะบ้างแล้วแหละ
<laughs> เออว่ะความคิดดีความคิดดีหลายคนอาจจะเคยดูแกงส้มมานะครับแกงส้มเดอะสตาร์
อันนี้แกงอ่อมแล้ว
แกงอ่อม
อ่อมนี่ไม่กินมา2 วันอืดแล้วนะนี่นะครับผม
<laughs> นี่ อีกคนนี่คนนี้ครับ ชื่ออ้นฮะ ครับหน้าตาดียังไม่มีแฟนแต่มีลูกแล้ว3
<laughs> มี
ล้อเล่งนะ
ไม่มีแฟนแต่มีผัวแล้วและลูกที่3เนี่ย ก็ไปรับน้องมา
อ๋อ ที่ลิบ้าเห็นผู้ชายทั้งวงนี้ไม่ใช่อะไรนะครับอกหักมานะตั้งแต่ผัวทิ้งไปเอาผัวใหม่นี่ก็ยังไม่มีใครเลยนะฮะช่วงนี้
ผมว่าเราไม่ได้ตลกกันดีกว่า
ฮะ <laughs> โอเคน่าจะรุ่งกว่านะมา ผลงานต่อไปจากแกงส้มชะอมไข่แล้วกันเพลงนี้
อ้าวแกงส้ม อ่ะครับผมก็ช่วยลองด้วยนะครับ <laughs> เพิ่งซ้อมเมื่อวานเนอะ
เลยครับ
เป็นแกงส้มเวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชันล็อก
เป็นเวอร์ชันล็อก เอาเร็ว หน้าเต้นหน่อยเร็ว
เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักต้องเอาแต่ใจเห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยเจ้าชู้จะตายผมที่ฟังบ่อยๆกันเลยชินแล้วก็เลยไม่กลัวผมจึงยังไม่พร้อมที่ยอมอะไรมาปวดหัววันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราจ้องมองตาอย่าบอกหัวใจเอาไว้ว่า
อยากลองอีกสักครั้ง
If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า
จะไป ไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมได้เศร้า
คงไม่มีโอกาสถ้าเธอไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง บ่อยไม่เข้าและผมและ
จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนเขาเจ็บแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้
วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่จ้องมองตาอย่าบอกหัวใจเอาไว้
อยากลองอีกสักครั้ง
You wanna be my baby
You wanna be my girl
บอกให้ผมมั่นใจว่า
จะไม่ไปไหน
คุณครับที่ทำให้ใจผม
มีแต่คุณที่ทำให้ใจผม คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส
คงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย เพลงเดียวเหนื่อยแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็วเต้นหน่อยเร็ว
น้องข้างหน้าช่วยกันมาทำมาหากินหน่อยนะครับผม ว่า ตั้งแต่คุณเดินเข้ามาวันนี้เราจ้องมองตาต้องบอกหัวใจเอาไว้ว่า
อยากลองอีกสักครั้ง
You wanna be my baby
If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจะพลาดอีกครั้ง คงไม่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
คงไม่มีโอกาส
ถ้าคุณไม่ให้โอกาส
คงจะต้องจะพลาดอีกครั้ง วันนี้มีความสุขนะครับเจอน้องๆทุกคนและเพื่อนๆทุกคนนะครับ
มีความสุขมากเลยวันนี้
ความสุขมากเลย
ปกติไม่เคยจับไมค์เลย
จับแต่อะไรครับ
จับแต่กีตาร์ครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับผม
ยังมีเพลงต่อไปอยู่นะครับขอบคุณมากๆครับผม
เชื่อ เอาล่ะ วัยรุ่นอยู่ไหนหมดขอดูไม้ดูมือหน่อยได้ไหมครับผม มืออยู่ไหนหมดด้านหลังด้านหน้าด้านข้าง ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเลย
ตัวหน้านี้เด็ดมาก ท้องฟ้าแสนจะกว้างใหญ่หนทางนั้นช่างยาวไกลแล้วตัวเธอก็เดินจากไป เหลือเพียงเราที่ต้องห่างกับเวลาที่แสงเลือนลางอยู่กับความเงียบเหงาว่างว่างที่เคย สุดท้าย เรื่องราว ว่างเปล่า ในใจ ต้องเจอ ต้องเป็น เราจะเห็น ใช่ไหม
เอาสิมา
สองฟ้ายังอยู่ห่างไก แล้วตัวเธอก็จากไปสายตาก็พลันสว่างขึ้นมา ฝนโปรยปลายและผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนให้ฉันได้จำเอาไว้ ทุกเวลา
ในช่วงตาสว่างนะครับ ถึงเวลาที่ฉันเป็นคนสงบใช้เวลาที่เหลือทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา ให้เข้าใจ สดใส เรื่องราว ว่างเปล่า
ว่างเปล่า
ในใจ ต้องเจอ ต้องเป็น และเสีย ใช่ไหม ใช่ไหม ท้องฟ้ายังอยู่ห่างไกลแล้วตัวเธอก็จากไปสายตาพลันสว่างขึ้นมา ฝนโปรยไปและผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนให้ฉันจำเอาไว้ ทุกเวลา
เล่นกันมานานครับยังไม่รู้จักกันเลยฮะ ขออนุญาตแนะนำสมาชิกในวงนิดนึงนะครับผม คนแรกฮะ คนนี้มาไกลจากพะเยาครับ
มือกีตาร์สุดหล่อของเรานะครับ
เป็นนิติกรอยู่ที่พะเยา มือกีตาร์โซโล่ผมเองครับ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแต่ปี 49 ปีนี้ 59 แล้ว พี่โนฮะ
ขอเสียงตบมือให้โนหน่อยครับ
คนต่อไปครับผม มือกีตาร์อีกคนหนึ่ง ใครที่อยู่ครูดอยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่เขาดี นะฮะตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ ที่ลำปาง นะครับ พี่เบนซ์ครับคนนี้
ตบมือพี่เบนซ์หน่อยครับ
คนนี้ น่าจะอายุน้อยที่สุดในวง
หล่อที่สุดในวง
หล่อที่สุดด้วยคนนี้ นะครับ คนนี้นี่ยอดกดไลค์ใน Facebook นี่เป็นพัน
เป็นพันนะแต่ dislike เป็นหมื่น
น้องเล็กครับผม
น้องเล็กครับ
มือกลองเราจะไม่พูดถึงมันนะครับเราข้ามไป
ปล่อยไป ไม่ต้องอยากรู้จัก
คนนี้ครับ เพื่อนๆเรียกเขาว่า ชื่อเล่นจริงๆเนี่ยชื่อบิลเลียดครับ
บินเลียด
คนนี้แต่เพื่อนๆชอบเรียกว่าบินรวยฮะ
บินรวยครับชอบ
เพราะเวลาตีกลองมันชอบทำหน้าเครียดครับ
ใช่บินรวยชอบเครียด
บินรวยชอบเครียดนะ
บินเลียดก็ชอบเครียด
เครียด
แบบนี้แหละ
นะ สำหรับผมครับชื่อจ๊อบฮะ ตอนนี้ก็พยายามทำตัวให้ว่างอยู่นะครับ ตอนเรียนงานเยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยทำตัวให้ว่าง นะ
สมมติก็ชื่อไนท์นะครับ
ชื่อไหนเป็นหน่วยบุกทลาย
เหมือนกัน
ตอนนี้เป็นหน่วยบุกทลายอยู่ที่เชียงใหม่
ไม่ใช่
เย้ ข้างล่างครับผมขอดูไม้ดูมือหน่อยได้ไหมฮะ ปรบมือช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมครับ
มา มา
ใครปรบมือขอให้แฟนหน้าตาดีๆเด้อ ช่วยพวกเราร้องด้วยแล้วกันครับ สุดท้าย เรื่องราว ว่างเปล่า ในใจ ช่วยกัน
ต้องเจอ ต้องเป็น และจะเห็น ใช่ไหม ใช่ไหม
ท้องฟ้ายังอยู่ห่างไกลแล้วตัวเธอก็จากไปก็สายตาก็พัดสว่างขึ้นมา Yeah.
ฝนโปรยไปและผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนให้ฉันจำเอาไว้ ทุกเวลา
ที่ใจ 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 ที่ใจ
ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือครับ
เอาล่ะ ผลงานเพลงต่อไปครับเป็นเพลงที่ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยอ่ะ เกิดมาไม่เคยมีผู้หญิงให้ดอกไม้มาก่อนมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลย
เขินเลย
รู้สึกดีใจมากมือสั่นเลยเนี่ย นะเป็นเพลงที่พวกเราลิบ้าชอบเล่นมากครับตั้งแต่สมัยตอนปี 1ถึงปี 4เป็นเพลงแห่งความทรงจำเลยครับเพลงนี้ อยากให้ทุกคนช่วยกันกระโดดไปพร้อมกันครับ ผมเชื่อว่านักดนตรีหลายวงอาจจะเล่นสนุกครับแต่ผมเชื่อว่าไม่มีวงไหนเล่นได้อบอุ่นเท่าวงนี้แล้วนะ ขอบคุณมากครับ
มันโดนใจจริงๆ ขอบคุณพี่จ๊อบด้วยนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ก็บอกกันตรงเลยนะครับ เพลงที่ เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เราเล่นกันบ่อยที่สุดเลย แต่ตั้งแต่ผมอยู่ในลิบ้ามาเนี่ย ยังไม่เคยได้ร้องเพลงนี้จริงๆจังๆกับเขาสักทีหนึ่ง เพลงนี้จะเป็นครั้งแรกเลย แล้วก็เห็นทุกคนเขาแนะนำตัวกันไปหมดแล้ว ผมขึ้นมาร้องเพลงมาหนึ่งเพลงแล้วยังไม่ได้แนะนำตัวเลย ผมโอ๊ตร้องนำนะครับ
ครับผมบูนะฮะดิบ้ารุ่น5นะครับผม เพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายของพวกรุ่นพี่ๆนะครับผมขอให้อยากให้มายืนร่วมกันร้องนะเพลงนี้สำหรับคนที่มีความเชื่อนะครับผม
ใช่ครับนี่เพลงสุดท้ายแล้ว ออกมาข้างหน้าได้นะครับ ออกมาข้างหน้าเลย
ครับ เพลงนี้นะจากวงบอดี้สแลมนะเพลงเก่าๆนะเชื่อว่าทุกคนร้องเป็นนะครับเพลงนี้
ต้องบอกว่า เพลงนี้ มันเหมือนเป็นการ battle ของเราเลย ถ้าเป็น The Voice ก็คือรอบ battle ฟังเลยครับ ร้องตามได้ช่วยกันร้องเลยนะครับ มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่จะกลับดีไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังถามใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด ฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่เธอยังไงก็ต้องไป ให้ถึง Yeah.